ขายของใครซื้อก็ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรกูไม่สนหรอก คุณสารวัตรอย่าพูดมาก
คุณนี่ช่างตาแหลมคมจริงๆ
แม่ มองแวบเดียวรู้เลยลาคีจับแบบนี้
ราศีครับ คุณเมาหรือเปล่าฮะยังไงก็ขออับดูใบอนุญาตก่อนครับ มีบัตร มีบัตร
อยากมีเรื่อง อยากมีเรื่องเหรอ
ผมจะต้องค้นรถคันนี้ครับคุณมีพิรุธฮะ คุณ
อะไรอะอะไรอะ
ผมต้องขออนุญาตค้นรถคุณ
มุนนามุนนา จะค้นเนี่ยคุณมีหมายค้นไหมเอามาดูชัดๆหมายค้น โอเคคุณค้นได้เฮ้ย
ไม่มีพิรุธแล้วครับคุณผ่าน
เมื่อกี้มึงค้นมึงก็มาเก็บดิ มึงดูรถกูดิ กูจะเก็บไหวไหม กูมาคนเดียว
ตามหมายค้นของผมคือมีแต่หมายค้นหมายเก็บไม่มีครับ
มึงอยู่สอนอไหน
บุคลากโพ
เคยได้ยินแต่บุคโลมาจากการมาค้นเดี๋ยวนี้
ร้านเหล้าเขาเรียกว่าลูกค้าประจำ
อ๋อ กินทุกวันไหม
กินอยู่2 วัน
วันอะไร
วันฝนตกกับวันฝนไม่ตก
ไม่มีใครหัวเราะมึงอ่ะ ทำไมไม่หัวเราะวะ วันสองวันอะเปลี่ยนเป็นวันอื่นดีกว่า
โอเค ผมกินอยู่2 วัน
วันอะไร เดี๋ยวบอกพี่ดิพี่ได้ส่งให้
กินทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
พี่ไม่รู้นะ
เอาจริงๆน้องสาวน้องกินทุกวันหรือเปล่า
ไม่ได้กินทุกวัน
เหรอ
ใช่ไปเรื่องอื่นเถอะ เฮ้ยช่วยเก็บพอช่วยเก็บเสร็จเดี๋ยวไปกินกับพี่
นี่ฉันจะจับข้อหาคุณเมาแล้วขับแล้วรู้เปล่า
ขับอะไรเข็นรถอ่ะ เห็นนะ
รถมันมี4 ล้อมันก็ต้อง
สี่ล้อสิ
เล็ก
อะไร
ไปหมดแล้วอะมึงอย่าทิ้งกูนะ
นะ มึงทิ้งกูนายเพื่อน
เมาไม่เมาก็ดูตรงนี้นะเมาไม่เมาก็ดูตรงนี้
มึงว่ามึงกับกูสมควรว่าใครจะเล่น
มึงอะไร
มึงเห็นกระโถนไหม
มึงเล่นดีกว่าเจี๊ยบ
ทำไมวะ
เฮ้ยมึงแก่วิชากว่า
ไม่เอากูอยากจะพัฒนาตลกใหม่ๆใจเย็นๆตก
บอกให้เดินมา ทำไมไม่เดินสักทีล่ะเหรอ
ระวังล้ม นั่นไง
เจี๊ยบ
มัวแต่ตัดสินใจ
เจี๊ยบ
สมจิตเอาไปแล้วประชา
แน่นี่เจี๊ยบอย่าลืม
นะ
อย่าลืม
อย่าลืมอะไร
มันอยู่ข้างกูแล้ว ดัง
หน้าเดิน
เจี๊ยบ
ซ้าย
ไม่ต้องจับมือกู มึงไปคนเดียว เจี๊ยบ อันเนิน อันนู้นอันนี้ของกู อ้าวแตกแล้ว แตกแล้ว